ลองคิดดู ถ้าเป็นเจ้าของสมาร์ทโฟน สามจี แต่ใช้ สามจี ไม่ได้จริง จะน่าเบื่อแค่ไหน หรือง่ายๆ ไม่ต้องคิดมาก มาซื้อสมาร์ทโฟน สามจี จาก True Move H ก็ได้ใช้ สามจี Plus และ Wi-Fi บนเครือข่ายที่ใช้ได้จริง ครอบคลุมมากที่สุด แถมไม่ต้องจ่ายรายเดือนนานสูงสุดถึง หก เดือน แค่จ่ายเริ่มต้นในราคาเบาๆ ที่ True Shop True Partner และร้านค้าที่ร่วมรายการถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ ชีวิตอิสระ ชีวิต True Move H
เพราะเราเชื่อว่าคงไม่มีของขวัญชิ้นไหนตอบแทนความไว้วางใจที่คุณมีให้ตลอด ห้าสิบ ปี ได้ดีเท่ากับการมอบความสุขแด่คุณและรถ
วันนี้เพียงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ที่ศูนย์บริการโตโยต้ารับฟรีทันทีไส้กรองและตะเกียงตัวถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมส่วนลด ห้าร้อย บาทเพื่อใช้ในครั้งต่อไป หรือเปลี่ยนอะไหล่ที่ร่วมรายการก็รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ศูนย์บริการโตโยต้าทั่วประเทศ
ยี่สิบหก ปีที่แล้วโศกนาฏกรรมช็อกโลกเกิดขึ้นที่นี่ สี่พัน คนตาย หกแสนชีวิตกระทบ วันนี้มันยังคงกลายเป็นสถานที่ที่มนุษย์ห้ามเข้า มงคลเมเจอร์ และผู้ให้กำเนิด Paranormal Activity นำหกผู้กล้าฝ่ากฎตายท้าทายทั้งโลกร่วมสำรวจความลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเชอร์โนบิล